วันนี้นะคะ
หน้าหลักปุ่มหน้าหลัก home screen หน้าที่หนึ่งจากสอง
เราก็จะพาทุกคนเนี่ยไป
วันยูไอ home app screen หน้าที่สองจากสอง
เล่นไป เรื่อยกันนะคะ
Messenger Indicator Assistant
วันนี้เราก็จะมาสอน
Recall ปิดการแจ้งเตือน AZ Screen ตัวพิมพ์ใหญ่ทีวีไลน์
สร้างโฟลเดอร์นะคะ
เฟซบุ๊ก เฟซทีวีเพลย์สโตร์ Messages การตั้งค่า TikTok
เออไม่ใช่หรอกไม่สร้างโฟลเดอร์แล้วกัน
ไลน์
ทำอะไรดีอะคิดก่อน
เกมโฟลเดอร์ ไลน์
มา
TikTok การตั้งค่า
เดี๋ยวจะลองทำ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานการแตะสองครั้งทำไว้เพื่อกดยาวแรงบันดาลใจให้งานได้
วันนี้นะคะเราก็จะพาไป
อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อโหมดและกิจวัตรโหมดกิจวัตร
ดูนะคะ
สีและการสั่นโหมดเสียงเสียงไม่เข้า
เออ
การแจ้งเตือนแถบสถานะห้ามรบกวนหกจากยี่สิบแปดจอภาพความสว่าง
นะคะ
แบตเตอรี่ประหยัดพลังงาน
แล้วก็จะพาทุกคนไป
วอลเปเปอร์และสไตล์วอลเปเปอร์กันสีเก้าจากยี่สิบแปด
สร้าง รูปวอลเปเปอร์นะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
นี่ค่ะ แล้วก็กดเข้าไป
วอลเปเปอร์และสไตล์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดวอลเปเปอร์และสไตล์ค้นหาปุ่ม
อ่ะนี่นะคะ
ล็อกหน้าจอหน้าจอหลัก
นี่มันก็จะเป็น
เปลี่ยนวอลเปเปอร์หนึ่งจากสามอยู่ในรายการสามรายการ
นี่แล้วก็กดเป็นวอลเปเปอร์นะคะ
วอลเปเปอร์
แล้วก็สามารถเลือกรูป
วอลเปเปอร์ ตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่ม
ที่อยู่ในคลังได้นะ
ที่แนะนำ ที่แนะนำสองหนึ่งจากสิบห้าที่แนะนำสามสองที่แนะนำสี่ที่แนะนำห้าสี่จากสิบห้าที่แนะนำหก
มันก็จะมีรูปให้เลยว่า
หลัก
อย่างที่สภาพเป็นรูปที่ไม่ใช่เป็นวอลเปเปอร์
วอลเปเปอร์และสไตล์ จานสีเลือกจานสีหนึ่งจากสี่จากวอลเปเปอร์ของเปลี่ยนแสงวอลเปเปอร์เมื่อโหมดมืดเปิดเปิดใช้งานอยู่สวิตช์ หน้าจอหลักไม่อยู่ในรายการล็อกหน้าจอ ค้นหาปุ่มล็อกหน้าจอหน้าจอหลักเปลี่ยนวอลเปเปอร์หนึ่งจากสามอยู่ในรายการจานสีเลือกจานสี หาตำแหน่งขึ้นปุ่มวอลเปเปอร์ค้นหาล็อกหน้าจอ
อ่ะเราจะลองเปลี่ยนวอลเปเปอร์นะคะ
หน้าจอหลัก เปลี่ยนวอลเปเปอร์หนึ่งจากสามอยู่ในราย
แล้วก็เปลี่ยนวอลเปเปอร์แบบนี้นะคะ
วอลเปเปอร์ วอลตัวเลือกที่แนะนำที่แนะนำสองหนึ่งจากสิบห้าที่แนะนำสามที่แนะที่แนะนำห้าสี่จากที่แนะนำหกห้าจากสิบห้าที่แนะนำ
แล้วก็เลือกได้เลยว่าจะไหนนะคะ
ที่แนะ ที่แนะนำสิบเอ็ด
หารูปสุดท้ายแล้วกันนะคะ
เลือกแบบที่ต้องการนำไปใช้ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานเลือกไว้ล็อกหน้าจอช่องทำเครื่องหน้าจอหลัก เลือกไว้หน้าจอหลักช่องทำเครื่องหมายถัดไปปุ่ม เลือกไว้หน้าจอหลักเลือกไว้ล็อกหน้าจอล็อกหน้าจอ
แล้วกดนะคะล็อกหน้าจอหรือว่าจะ
หน้าจอหลักเลือกไว้หน้าจอหลักถัดไปปุ่ม วอลเปเปอร์
นี่นะคะ
โปรแกรมแก้ไข วอลเปเปอร์ปุ่ม setting ปุ่ม หน้าจอหลักล็อกหน้าจอรูปภาพ วอลเปเปอร์ปุ่มหน้าจอหลักล็อกหน้าจอรูปภาพ วอลเปเปอร์ปุ่ม setting ปุ่มวอลเปเปอร์ วอลเปเปอร์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดวอลเปเปอร์ที่แนะนำ ที่แนะนำสองหนึ่งจากสิบที่แนะนำสามที่แนะนำสี่สามที่แนะนำห้าสี่ที่แนะนำหกที่แนะนำเจ็ดที่แนะนำแปดที่แนะนำเก้าแปดจากสิบที่แนะนำสิบเก้าจากสิบห้า ที่แนะนำสิบเอ็ดสิบจากสิบห้า
สามารถเลือกมาตั้งเป็นหนึ่งได้
ที่แนะนำที่แนะนำที่แนะนำสิบห้าสิบสี่จากสิบห้า ที่แนะนำสิบสี่สิบสามจากสิบห้า
เอาอันนี้แล้วกันไปตั้ง
โปรแกรมแก้ไข การแตะสองครั้งเพื่อเปิด setting ปุ่มหน้าจอหลักล็อกหน้าจอรูปภาพวอลเปเปอร์ปุ่มหน้าจอหลักล็อกหน้าจอรูปวอลเปเปอร์ปุ่ม setting ปุ่ม
จะสามารถกลับมา
การแตะสองครั้ง หลัก
ขอขออนุญาตไปก่อน
วอลเปเปอร์
สักครู่นึงนะคะ
วอลเปเปอร์และสไตล์ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้จานสีเลือกจานสี เปลี่ยนวอลเปเปอร์หนึ่งจากสาม
อ่ะแล้วก็มาเป็นวอลเปเปอร์นะคะแล้วก็
วอลเปเปอร์ บอกตัวเลือกเพิ่มเติมปุ่มที่แนะนำที่แนะที่แนะนำสี่สามจากสิบห้าที่แนะนำห้าที่แนะนำหกห้าจากสิบที่แนะนำเจ็ดหกจากสิบที่แนะนำแปดเจ็ดจากสิบห้าที่แนะนำเก้า
ก็เลือกรูปเหมือนเดิมเนาะ
ที่แนะนำสิบเก้าจากสิบที่แนะนำสิบเอ็ดสิบจากที่แนะ ที่แนะนำสิบที่แนะนำที่แนะ เลือกแบบที่ต้องการนำไปใช้ การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งานเลือกไว้ล็อกหน้าจอหน้าจอหลักเลือกไว้หน้าจอหลักช่องหน้าจอหลักเลือกไว้ล็อกหน้าจอล็อกหน้าจอ
อ่ะแล้วก็จะเลือกวอลเปเปอร์ล็อกหน้าจอ
ยังไม่เลือกล็อกหน้าจอช่องทำเครื่องหมาย หน้าจอหลักเลือกไว้หน้าจอหลักช่องทำเครื่องหมายหน้าจอหลัก ยังไม่เลือกหน้าหน้าจอหลักยังไม่เลือกล็อกหน้าจอ
แล้วก็จะเลือกเป็นล็อกหน้าจอนะครับ
ยังไม่เลือก หน้าจอหลักยังไม่เลือกหน้าจอถัดไปปุ่ม
ไปเลยนะคะ แล้วก็จะเลือกเอา แล้วก็รอมันสักครู่หนึ่งนะคะ
โปรแกรมแก้ไข ล็อกหน้าจอรูปภาพหน้าต่างยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีวันพฤหัสบดีที่วันที่หกมิถุนายนนาฬิกาทางลัดด้านขวาไรช็อตคัททางลัดด้านซ้ายช็อตคัทข้อมูลติดต่อข้อมูลติดต่อการแจ้งเตือนวอลเปเปอร์เสร็จสิ้นปุ่มการวอลเปเปอร์เสร็จสิ้นปุ่มล็อกหน้าจอรูปภาพ
นี่นะคะ
ใช้การเปลี่ยนแปลงกับหน้าจอล็อกแล้วหาตำแหน่งขึ้นปุ่มวอลเปเปอร์ตัวเลือกเพิ่มเติมที่แนะนำที่แนะนำสิบสองสิบเอ็ดสิบห้าอยู่ในรายการสิบห้ารายการ
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะได้รูปภาพมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปตั้งเป็นหน้าจอหลักกันบ้างเนาะ
ที่แนะนำสิบสามสิบสองสิบห้า
อ่าวันนี้แล้วกันนะคะปึ๊บ
เลือกแบบที่ต้องการนำไปใช้การเลือกไว้ล็อกหน้าจอช่องล็อกหน้าจอ
อ่ะเดี๋ยวขอเลือกกัน
การแตะสองครั้งยังไม่เลือกล็อกหน้าจอหน้าจอหลัก
อ่าวอลเปเปอร์หน้าจอเอาเป็นนี้กัน
ถัดไปปุ่ม
ก็ถัดไปได้ไหมเออ
เลือกแบบที่ต้องการนำไปใช้ล็อกหน้าจอยังไม่เลือกหน้าจอหลักถัดไปปุ่มปิดอยู่ถัดไป
อ่ามันถัดไป
เลือกแบบที่ต้องการนำไปใช้ล็อกหน้าจอ
มันติดวะเนี่ย
ยังไม่เลือกหน้าจอหลักยังไม่เลือกหน้าจอหลักช่อง
อ๋อลืมเลือกถัดไปนะคะ
ถัดไปปุ่ม โปรแกรมแก้ไข
อืม
วอลเปเปอร์ปุ่มเสร็จสิ้นปุ่มการแตะวอลเปเปอร์ปุ่ม
อืมก็เสร็จสิ้นปื๊บแบบนี้
เสร็จสิ้นปุ่ม หน้าจอหลักล็อกหน้าจอรูปภาพ
นี่
หาตำแหน่งขึ้นปุ่มวอลเปเปอร์ตัวเลือกเพิ่มเติมที่แนะนำที่แนะนำสิบสองที่แนะนำสิบสามสิบสองสิบห้า
แล้วก็จะเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือวิธีการเปลี่ยนวอลเปเปอร์
หลักปุ่ม
ง่ายๆนะคะแบบนี้นะคะ
หน้าหลักปุ่ม home screen หน้าที่หนึ่งจากสองวันยูไอ home
เนาะ
การสกรีนหน้าที่สองจากสอง
นี่คือวิธีการเปลี่ยน
การแตะ Messenger to Messenger
วอลเปเปอร์นะคะสำหรับใครที่
แอดมินดอลลาร์ AZ Screen อินสตาแกรมการแจ้ง AZ Screen Recorder AZ Screen Recorder การแตะวิดีโอ
ใช้ Samsung นะคะแล้วเปลี่ยนวอลเปเปอร์ไม่เป็นเนี่ยก็มาดู
อัปเกรด บริ
ได้นะคะ
การตั้งค่า เพจรายการ
แล้วขอให้ทุกคน
เลือกแล้วแปดนาฬิกาสี่สิบสองบันทึกปุ่ม
ได้รูปสวยๆจากการเปลี่ยนวอลเปเปอร์นะคะวันนี้ไปกันนะคะ
การแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ติดตามด้วยนะ กดไลค์ให้หน่อยเป็นกำลังใจนะรักทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูค่ะ